สะระแหน่แม่ปาน แตกกอเป็นพุ่มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ใบใหญ่ใบเขียวด้วยนะคะ น่ากินจังเลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้แม่ปานเอาลงกระถางแล้วนะคะ ลงกระถาง ใบใหญ่จังเลย น่าไปกินกับลาบจังเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่อันนี้ แม่ปานยังไม่ทันได้ลงกระถางนะคะยังอยู่ในถุงอยู่ ยังอยู่ในถุงอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปปักชำ ใส่แก้วพลาสติก อย่าทิ้งนะคะ แก้วพลาสติกที่ใส่น้ำเราไปซื้อกาแฟนี่แหละค่ะ ที่ได้มา แล้วคุณผู้ชมอย่าเอาไปทิ้งนะคะเอามาทำดูนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำกันเลยค่ะ วิธีปักชำ ด้วยดินทรายนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามา ปักชำสะระแหน่ ใส่แก้วน้ำนะคะ ด้วยดินทรายละเอียดนะคะ จะใช้ดินทรายก่อสร้างก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ แล้วก็ตักดินใส่แก้วน้ำเลยค่ะ รากเขาไม่เน่านะคะ ลองปักชำดูรากไม่เน่าเลยค่ะ ก็ใส่ดินประมาณ ครึ่งหนึ่งของแก้วก็ได้นะคะ ใส่วันนี้แม่ปานจะพาปักชำ2 แก้วนะคะ ลองดู เขาก็แตก เป็นพุ่มเหมือนกันนะคะปักชำใส่แก้ว แตกเป็นพุ่มใบเขียวใบใหญ่ ใส่ดินครึ่งแก้วนะคะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องเจาะรูนะคะ จะเจาะรูไม่เจาะรูก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่เราใส่น้ำพอประมาณนะคะ ใส่ไปเลยใส่น้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลลงเองค่ะ เดี๋ยวเขาก็ซึมไหลลงไปก้นแก้วเอง แล้วก็ใส่แก้วนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะ เลือกดู ต้นไหนแก่ พอจะปักชำได้นะคะ ก็เอา พอประมาณ อย่าแก่มากนะคะเป็นลำต้นสีออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ เอามาลองดูค่ะ ตัดเลยค่ะ ให้ตัดเหนือข้อเขาหน่อยนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณ1 2 3 3ข้อนะคะ ตัดเลย เดี๋ยวเขาก็แตกเป็นพุ่มใหม่อีกค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปักชำกันเลยค่ะ ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะเราเอาไป ใช้ทำอาหารต่อก็ได้นะคะใบเขาอะ เอาไปทานได้ แล้วก็ให้เหลือ ประมาณนี้ค่ะ ตัดเลย ตัดใบเขาออก และเราก็ปักชำเลยนะคะ เสียบลงไปเลย แม่ปานใส่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ อันนี้ยาวหน่อยเราก็ตัด เสียบเลย เดี๋ยวเขาก็จะได้แตกเป็นพุ่มงามเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีน้ำมากเท่าไหร่แล้วเราก็ เอาน้ำใส่ไปเลยค่ะรดน้ำลงไปเลย ใส่พอประมาณนะคะ อันนี้เขาได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ2 แก้วปักชำในนี้ค่ะ อีก ปักชำประมาณ อีก7 วันแล้วเรามาดูว่ารากเขางอกยังนะคะ คอยดูนะคะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ